วันที่สาม ไปทำงานกลับมาดึก ไม่ใช่ดึกครับ ค่ำฮะ กี่โมงทุ่มสี่สิบเอ็ด แล้วไก่มาเคลียร์ด้วย แม่ โอ้ยไก่เอ้ยไก่เฮ้ยจิ้งหรีด อย่างนี้ต้อง ต้องเอามุ้งเขียวมา กันไว้แล้วล่ะ ปล่อยไว้งี้ไม่ได้ จิ้งหรีดไปไกลเลยน้องจิ้งหรีด อืม อืม อัปเดตวันที่สามครับ น้องทำไมเอียงอย่างเงี้ย น้องเมษา โอเคยังรอดนะ รอดจากเนื้อมือไก่ ไม่ใช่เนื้อมือดิเนื้อตีนไก่มาเขี่ยครับ อ่าเดี๋ยวผมจะต้องทำ อ้อมไว้ มุ้งเขียวอ้อมไว้แล้วล่ะ ขอบคุณครับอัปเดตวันที่สามครับผม น้องเมษา